เป็นเสี่ยวกันก็พอเงา
เป็นเชี่ยวกันกับพ่อย่าเพื่อภาษาจังหวัดขอนแก่น
เป็นสาวไส้เป็นบาวซ่ากัน
เออเป็นแบบสาวเป็นเบ้าซ่ากันเขาเรียกกัน
เออ
เราบ่ให้แนมเลข
เออ
คอยกันลัดทางเอาประกอบซับหัวสมือสมือพอดีแม่แล้วก็ว่า เราไปซ่อแม่แล้วบานแม่เราก็เลยว่าไอ้ภาพมึงเลี้ยงกันลัดซับประกอบลูกกูสมือสมือมันบ่ให้คอยแนมเลขไหมแม่
เออ เออ เออเออ
สาแล้วจังสิเมื่อจังสิเมื่อเอ้ยเอ้ย
บ่ได้บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันมีเสียงอยู่จังเลยนาย
จักแล้ว
ไอ้เอาไว้ไว้ไว้สุกไม่ขนาดเนี่ยไม่ขนาดว่าดีดิ
นี่ว่า
ว่าเสียแล้วดี
เอ้ามันว่าอะไรเทีย
มีงานหนาไปหาสุภาพแน่คนติดด้วยติดด้วย
โอ้ ยตัดใจร้อง
ว่าอีกเนี่ย
โอ้ยปุ่นน่ะงานหนาเกียมาใหม่เด้อพ่อคู่เอ้ย
ขอให้ศรัทธาเจ้าแจกจ่ายคนพันแจกจ่ายของท่าน สิ่งสมภารในหงเมืองพึ่งฟ้าท่านมันมีงานหนาให้ไปหาสุภาพแน่นางสิได้มาเวมากินข้าวน้ำสาแล้ว
ยังสิเมีย
จังสิเมือ
เออ
จังสิเมื่อ
เออ
เอ้ยเอ้
โอ้ย เขาเนี่ยยูทูบเรียกอันยูทูบเรียกอัน
ย
อดซ่อนเสียง
โอ้ยอีบุญเพ่งไงอ่ะ
หมูเพิ่นเด้อจู่ดูหมูเพิ่น
พอพอมอมพ่ออันอันอันนี้คือเอาแนะนำตัวแนะนำตัว
เออแม่สุภาพเอาแม่นะบอกบอกไป
หมูเพิ่นเด้อถามแนะนำอยู่บ้านใดชื่อว่าจังใด
ค่ะคือแม่สุภาพดาวเทียมอยู่บ้านดอนหัน
เป็นเสี่ยวกันก็พอเงา
เป็นเชี่ยวกันกับพ่อย่าเพื่อภาษาจังหวัดขอนแก่น
เป็นสาวไส้เป็นบาวซ่ากัน
เออเป็นแบบสาวเป็นเบ้าซ่ากันเขาเรียกกัน
เออ
เราบ่ให้แนมเลข
เออ
คอยกันลัดทางเอาประกอบซับหัวสมือสมือพอดีแม่แล้วก็ว่า เราไปซ่อแม่แล้วบานแม่เราก็เลยว่าไอ้ภาพมึงเลี้ยงกันลัดซับประกอบลูกกูสมือสมือมันบ่ให้คอยแนมเลขไหมแม่
เออ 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 เออ
มึงเด้อว่าสั่น บ้านนี่มึงเป็นสาวมากกูบ่ให้ลูกชายกูไปสูบยางมึงดอกนะ
เออ เออนั่น
เพราะคอยพ่อว่าขึ้นพางูยืบยืบไป
เออ
เออไปสูบยาเนี่ยพะนะ
เออ
ผู้ดีนี่ได้เป็นสาวผู้ดีเท่านี้นี่
ผู้ดีจังงามไปซื้อ
โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นนักเรียนนี่พอเง่าบ่ให้บ่ให้บ่ให้แนมเลข
เออ
มาแนมเลข
ว่าให้แนมดิ
บ่ให้ลอกบ่ให้ลอกกันบ้าน
เราเราไปบ้านเครียดกันแล้วรับตีห้องเลย
แดง ขอแนมสิกับปิดปั๊บขอแนมปิดปั๊บมึงเด้อเรื่องเรียนเรื่องเรียนแล้วมาลัดทางเออโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เออ เออ
เอียเอียเอียมาท่าเอียมาท่ารับตีให้อะ
คนสิฝึกฝึกก็จะตาย ฝึกก็จะตายเลยจูเลยมัน
กีตาร์ติโอ้ยไม่
กีตาร์ว่าเขียนเรื่อยๆเลยมาบอกไอ้เขียนแล้ว
เราจะรอยืนเฮ้ย
เอาเอาอีกเพลงอีกเพลง
ยืนยังก่อน ต่อจะรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เสียวเนี่ยเสียวเนี่ย
นี่นี่ให้ละล่ำไปเนี่ยพ่อตานี่
ยังไม่เสียวก่อน เอา ต่อจะรอมึงดู
ก็ จะดอยอมาจากตำรวจชายแดน
มันให้มันจบเด้อ๋
น้องเอ ยลำบากเหลือแสนที่อยู่ชายแดนตรงไกลแสนไกล
โอ้ยจบอีหลีเว้ย
มาป้องกันเขตรักษาประเทศแดนไทย
พูดอ่ะ
นอนกับดินนอนกินกับใคร
ไอ้นั่งมันล่ำมาแกว่ง
ยังบ่หรอ ลืมลืม
มาไปรถเดาไปรถไปยังไปได้ได้หมดเราไปแล้วเดาเดาเลยเดาเลยเจ้คนบอกมันเสียศักดิ์ศรี
ไปบ่ได้ก็เศร้าเด้อก็บ่ได้
นอนอยู่ดินนอนกินกับใครลำบากเพียงไหน
บ่แล้วได้โจบ่แล้วแน่บ่แล้วได้โจ
พี่ก็ท นลงจากดอยก็ให้พักผ่อนเพียงเจ็ดวัน
มันได้เด้อบ่แล้วได้โจ
กินทางกระท่อมดังบ้าน
เพียงเจ็ดวัน
เขานั่งกินขันธนาหน้ามนเริ่มทานยางบ้านขอนั่งกินขันธนาหน้ามนเออไป
โอ้ยก็ลืมลืมเลย
โอ้ยเสียศักดิ์เสียศักดิ์ศรีแล้วบาดนี้เสียวไม่ได้เน่า
มีเสียบตะขาบ มีเสียมตะขอบมีจอบตะขาบ
มีเจียมมีจอบแล้วสับ จะทางให้ราบหมดดอย แล้วผูกทวงอาอยู่กับคนตาเนื้อกลอย จะถางดูป่าดอย สร้างวิมานน้อยชายแดน
อันซ่อนดิ
วิงมอนขาท่านผู้การรักษาเขตขอร้องให้ท่านสมเพชพวกพวกดิฉันกำลังมีแฟน เอ็นดูเถิดคะ
โอ้ได้อีหลีเว้ย
อย่าด่วนเรียกกับชายแดน
โอ้ได้อีหลีเว้ย
ขออยู่ทำงานทดแทน รักษาชายแดนสักสามสี่ป
โอ้ยทหารน่ะพวกเอ็ดทั่วละ
ี
ปรบมือสวดสวด
ทหารทหารทหารลุงเด้
ป่าดงพงพึกพายามดึกแสนเงียบสงัด
อ
เอ
โอ้
แวว้
ย
ย
เสียงลมพัด
อ่า
โบยสะบัดน้องนอนหนาวสั่น
พูดอ่ะ
น้ำข้างกลางไผ่หยุดจากใบไม้ที่เคยลำพัน
นั่นอ่ะ
ตอชะดอเฝ้ารอทุกวัน
พวกล่ะ ทหารน่ะ
จากจำควร
ไปเลยไปเลย
เออ
กำนันแก้วตา
เออนั่นน่ะเออไปเลย
เจ็ดภาพร้องเพลงบ่หาร
ลงจากดอย
บ่แม่นเดียว
เราว่าได้กลับมา
โอ้ยลงเอาละเนาะลงเลย
เอาสิ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาแรงน้ำหูมาแรง
คันมันลองมันสิ
อ๋อ
น้ำเขามาแรง
บ่ลง
ครับ
เมื่อนี้ยังอยากลองเพลงบ่เบิ่ง
นะ
คืออยากลองเพลงบ่นี่
เอ้าก็วันงานเร็วก็เลยลองฉลองให้พอ
เอองานงานงานผู้ใด
งานพอวันที่
เออ
เออ
แก
ติดใบ
แกเข้าหาเพิ่น
แกเข้าหาเพิ่น
กับลูกชาย
เออ
กับลูกชายเพิ่นยังก็
อีก นั่นน่ะลูกชายบนไอ้ไอ้ลุงน่ะ
เอาลุงเอารุ่น
สอ
ลุงเล็กไอ้ลุง
สอ
ลุงเอารุ่นจิตใบ
จอสออลุงอรุณจิตใบพอดีงานเสร็จสิ้นแล้ว
ก็เลยดีใจ
ก็ ก็เลยดีใจหลายก็เลย
ว่าจะทำว่าจะเก็บหาปูหาปู
เออได้เข้าหาปู
อ๋อเจ้าคือว่าติดผลแล้วเนี่ยไอ้ทีคนติดผลแล้วเจ้ามามา
ติดแม่ติดแม่
เอ
ติดตัว
เออ
อได้
เออ
ไม่
ได้
เออจัง
เอา
ได้ติดเพิงเราบัดนี้พี่น้องอุ้ยแม่สุภาพ
สิแม่เนาะ
ติดเพิ่มไม่
เฮา
โคตร
สุด
สุภาพ
คะแนนเลยนี่
ยอด
แล้วถ้าเจ้าแจกใจสมภาร
ให้พ่อนี่ต่างหากเด้อ
ถึงสมภารในเมืองเมืองฟ้า
อ่ารับพรรับพร
ทานในงานหนาวไปหาสุภาพแน่มาสิได้มาแวะมากินข้าวต้มสาแล้วยังสิเมื่อยังสิเมื่อเอ้ยเอ้
เออ
เห็นบ่คันไปแวะก้นปูหันนี่เด้อก้นปูหันนี่เด้อ
ย ท่านคนถูกยังสิได้กุศลน้องสาวเอ้ย
อ่าติดเพิงพะเยาพะเยาติดเพิงพะเยาติดเพิง
ทางคนจนยังสิได้สามารถทางคนถูกคนยากคือคอยเป็นได้ทราบนี่เด้อ
โอ้ยเงินเว้ย
ตลกเนาะตลกจ้าไปดอกมามวน
เอาจะฟังเมียจะฟังเมียเด้อนายนาย
ไอ้แม่ไปเราไปหล่อนแม่เอาหาเขา
ได้
ครับผม
กินไป
กันบาเดชายกันยกยกกระวาจังอายกัน
แล้วหาเขาแล้วกินไปนั่น
งามงามกระวาจังอายสั่งโบมากระแมนเกิดกำหันทั้งดอนและเป็นหันทั้งทางบ้านสุภาพอยู่สั่งไปเกิด
โอ้ ขอบคุณเหรอ โอ้ยครับโอ้ยว่าจะเมียเราเพลงฟังหน่อยดิโอ้ยไป
รับร้อนสั่งไปนอนกระแมนรับนี่สั่ง
รถตู้สิ
บ่เกิดกระแมนอยู่พี่กะตาน้องส่องบ่เห็นนะ
แล้วกินแล้วกินเขาไปน่ะ
และนานวลนานานี่นวลนาน้ำตากระซับเกินถึงเกินถึงเกินถึงขึ้นสู้เพิ่นกับคงได้ซ่อนตกลงนอนผู้
ลงไปมองกันมองกันหน่อย
ผู้เดียวเอ้ยตกลงนอนผู้เดียวเออ
เดียวเอ้ยตกลงนอนผู้เดียวเอ้
จบบ้าน
ย
ซ่อนลูกคอ
ตบมือจังหน่อยแน่นะครับ แม่สุภาพเออ